โอ้โหสวิงซ้ายมาเริ่ม
อ้าวนี่แหละครับเดินเข้าไปทื่อๆครับโดนเหมือนกันครับ อ้าวไหวหรือเปล่าครับ
งงครับเจ้าตัวงงครับ
โอ้เรียบร้อยครับล็อกถล่มครับโอ้โห
โอ้ย
อ้าวโครบแบบนี้เอกลักษณ์แบบนี้สัญลักษณ์แบบนี้ทางช่อง8ครับ
โอ้โห
โอ้ยโดนซ้ายแล้วครับอ้าวครับ
อ้าวหล่นแล้วครับโอ้โหเจอกำปั้นซ้ายครับ
อ้าว นี่แหละครับ ภูเก็ตสิงห์มวยไทยอ้าวโดนอีกชาญชัยนะครับหรือว่าน้องพีครับ F16 เป็นพี่เลี้ยงตอนเข้าสามเหลี่ยมสับหมดแล้วอ้าว
โอ้โหศอก
ประเภทเปิดหน้าแรกครับชาญชัย อ้าวแล้วครับโดนโอ้ยอีกทีครับ
โอ้โหบัดขวาครับ
ครึ่งปากครึ่งจมูกครับ
อีกหนึ่งนับครับก่อนหมดยกครับ
ทางด้านของชาญชัยเพชรปต นักสู้จากจังหวัดนนทบุรีอ้าวครับไล่มาหน้าผู้บรรยายอีกแล้วครับ
ต้องมาวงในลุ้นวงใน ล็อกมาตีโอ้โห
โดนแข้งซ้ายของแอนดูเหมือนกันบนเวที แข้งไปแข้งมา
โอ้โหสวิงซ้ายมาเริ่ม
อ้าวนี่แหละครับเดินเข้าไปทื่อๆครับโดนเหมือนกันครับ อ้าวไหวหรือเปล่าครับ
งงครับเจ้าตัวงงครับ
โอ้เรียบร้อยครับล็อกถล่มครับโอ้โห
นี่ครับจังหวะลุกไล่นะครับโอ้เข้าไปจ้วงครับ อดูคาบูโร่นี่ก็หันข้างให้เลยนะครับโอ้โหนึกว่าจะเรียบร้อยตรงมุมนี้แล้วครับ แต่ก็ยังรอดมาได้ นี่ครับกดซ้ายไปก่อนนะครับ ฟันยางร่วง นี่พยายามจะตีเข่าเข้าหน้านะครับโดนผลักล้มลงไป แล้วเดี๋ยวดูสังเกตนะครับหมัดซ้ายครับ แม่สายศีรษะบอกว่ายังไม่เป็นไรครับนี่ครับซ้ายมานี่ครับโอ้ย
โอ้ยลอดกาดครับเต็มกรามเลยครับ แล้วตกใจนะครับดึงสติกลับมาไม่ได้นี่ครับซ้ายดอกนี้นะครับกดทีเดียวเต็มคางเลยครับ ตะลึงครับ โอ้ยท่าทรหดของแอนดรู นี่ครับ งงครับตัวเองงงยิ่งรีบลุกก็ไปกันใหญ่ครับดูครับแคบๆชัดๆครับ กดเต็มกรามเลยครับซ้าย
โอ้หนักจริงๆครับ